สลามอะลัยกุมครับ สวัสดีครับ ขอความสันติสุขจงมีแด่ท่านนะครับ วันนี้ก็ <coughs> มานำเสนอมีดตราตานะครับ ตราตาดวงเดียวนะครับ ตาดวงเดียวนะครับ ขนาดใบมีด สิบเอ็ดจุดห้า นิ้วนะครับ สันหนาสี่มิลกว่าๆนิดๆนะครับ ก็ดูแข็งแรงดีนะครับ เหมือนมีดแรมโบ้เลยนะครับ ก็ที่ด้านจับก็เป็นหยักๆนะครับ นี่นะครับ ก็ขนาดใบเล่มนี้ขนาดใบมีด สิบเอ็ดจุดห้า นิ้วนะครับ ก็ใช้ปลอกอย่างดีนะครับ ปลอกก็เหมือนตาตาสองดวงครับ มันบริษัทเดียวกันนะครับ คนผลิตเดียวกันนะครับ เป็นงานมาเลเซียนะครับ เล่มนี้ตาดวงเดียวนะครับ ตราตาดวงเดียวนะครับ ก็ใช้งานดีนะครับ คมนะครับ ด้ามจับก็ ทำหยักๆเป็นอย่างดีนะครับ นี่นะครับ ดูด้ามจับแล้วก็ ดู ใส่ที่ปลอกโชว์โชว์พร้อมปลอกดูนะครับ ที่รอยเข็มขัดก็มีนะครับ ดูสภาพ สภาพปลอกก็แข็งแรงครับ แข็งแรงมากนะครับ ดูทรงก็ ดูแข็งแรงมากนะครับ นี่นะครับ ตราตาดวงเดียวนะครับ ด้ามจับก็เหมือนมีดแรมโบ้เลยนะครับ นี่ขนาดใบมีด ใบมีด สิบเอ็ดจุดห้า นิ้วนะครับ นี่นะครับ ผมเพิ่งเอาลงรีวิววันนี้นะครับ สดสดร้อนๆเลยนะครับ นี่นะครับ ตราตาดวงเดียวนะครับ หลอกสวยนะครับ มีดด้ามจับก็สวยนะครับ ใช้เหล็กแหนบนะครับ เหล็กก็คมนะครับ ที่ ที่ด้ามจับก็มี ที่ปิดมีดด้วยนะครับ อ่า นี่ดูปิดให้ดูแล้วนะครับ นี่นะครับ เป็นงานมาเลเซียนะครับ เพิ่ง เพิ่งเอาสดสดร้อนๆเลยนะครับ นี่นะครับ ตัวใหม่นะครับ ด้ามจับถนัดมือนะครับ เป็นหยักๆนะครับ ไม่ทำให้ลื่นมือนะครับ ด้ามก็รุ่นนี้ด้ามตรงนะครับ มีออกมาไซส์เดียวนะครับ สิบเอ็ดจุดห้า นิ้วนะครับ นี่นะครับ กว้าง กว้างประมาณสองนิ้วกว่าๆนิดๆนะครับ สันหนาสี่มิลกว่านิดๆนะครับ ก็ขนาดใบมีด สิบเอ็ดจุดห้า นิ้ว ด้ามจับก็ ห้านิ้วกว่าๆใกล้หกนิ้วนะครับด้ามจับนะครับ สวยมากนะครับ งานเพิ่งเอาออกรีวิวนะครับวันนี้นะครับ ใครสนใจก็ติดต่อมาได้นะครับที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด ศูนย์ ศูนย์ สอง สาม สาม สอง หก แปด นะครับ หรือแอดไลน์มาที่ Vtg ศูนย์ แปด หก สอง แปด เจ็ด เก้า สี่ เจ็ด สี่ นะครับ แอดไลน์มาเลยก็ได้นะครับใครสนใจก็ รีบจัดจองเป็นเจ้าของครับ ของเพิ่งเข้ามาสดๆร้อนๆเลยนะครับ ยังมีอีกหลายด้ามนะครับของยังมีนะครับสินค้ามีพร้อมส่งนะครับ ท่านใดสนใจก็ติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับ สนใจเล่มนี้ก็ติดต่อเข้ามาได้แล้วครับ จ่ายโอนก็ได้ปลายทางก็ได้นะครับแล้วแต่สะดวกของลูกค้านะครับ แอดไลน์มาก็ได้นะครับจะโทรมาก็ได้นะครับรับทุกสายนะครับ ยกเว้นตอนนอนนะครับที่ไม่รับสายนะครับ เพราะไม่รู้สึกตัวนะครับบางทีก็อาจจะปิดเครื่องนะครับช่วงตอนนอนนะครับ มีตราตาดวงเดียวนะครับงานมาเลเซียนะครับงานนอกนะครับ ปลอกก็สวยนะครับปลอกดูทนมากเลยนะครับนี้ลักษณะปลอกนะครับ ปลอกก็ ก็ดูทนนะครับ ทรงมีดก็สวยด้ามด้าม ส่วนด้ามก็จะเป็นด้ามที่ตรงนะครับเล่มนี้นะครับ ใครติดต่อก็ ใครสนใจก็ติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับ งานหายากนะครับงานนี้นะครับงานเพิ่งเข้ามาใหม่นะครับ ด้ามตรงนะครับ ทำให้ เวลาจับการใช้งานเวลาจับแล้วก็ไปใช้งานไปตัดไม้ มันก็มันจะเป็นด้ามที่ตรงเลยนะครับ มันก็ฟันได้ ได้ถนัดมือเลยนะครับ จะได้จับแล้วก็ฟันแล้วก็ ถนัดมือนะครับ ทำให้ แรงของเราก็ พอจับถนัดมือแล้วก็แรงก็จะออกไปจะออกไปสุดๆนะครับ นี่นะครับ ใครสนใจก็ติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับ รีบๆหน่อยนะครับเดี๋ยวของหมดนะครับ ของมาแต่ละรุ่นแต่ละรุ่นนะครับ ตอนนี้มีคน ติดต่ออยากได้มีด มีดนู้นนะครับ มีดดับไขว้นะครับ ตอนนี้ก็มีคนติดต่อมีดดับไขว้นะครับ มียอดจองเยอะมากเลยนะครับ ตอนนี้ดับไขว้นี้ ตอนนี้ของหมดนะครับ มียอดจองเยอะ เยอะมาก แต่สำหรับ รุ่นที่เรา รีวิวนี้ก็สินค้ามีพร้อมส่งนะครับ ก็ด้ามด้ามทำจากพลาสติกนะครับซองก็ ซองอย่างดีนะครับ ใครชื่นชอบ ใครอยากได้เอาไปใช้งานก็ ก็เชิญติดต่อมาเลยนะครับ รับ โทรศัพท์ทุกเมื่อนะครับ นะครับ ใครอยาก พกมีดเข้าสวนตัดไม้ พกไว้ป้องกันตัวในในสวน ทำสวน ทำไร่ทำนาก็สามารถ พกได้นะครับ ก็ ก็สำหรับหนึ่งราวมีดก็ ก็จบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับใครสนใจก็ติดต่อมาเลยนะครับ ครับสวัสดีครับ วัสสลามครับ